Sorry we are closed.
แม่งกูวิบวับทั้งสวนแล้วเนี่ย
จาก
เกมกำลังจะปิดแล้วไง นี่ไง thank you all so much เนี่ย
อืม
วี อาร์ code นะ
คุย
ฮึอ่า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 โอเคครับและในวันนี้เนี่ยพวกเราก็กลับมาอยู่กันในแมป Grow a Garden อีกแล้วทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตอีกรอบนึงสำหรับ อี พี สาม ใครยังไม่เคยดู อี พี หนึ่งกับสองก็ขวาบนผมทิ้งไปแล้ว อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ไปดูทุกคนจะได้ทราบเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น และผมเนี่ยจะอัปเดตอะไรบ้าง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคน คลิปนี้ผมขอ สิบ ไลค์ก็พอนะ สิบ ไลค์เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปสไตล์นี้หรือว่าอย่างอื่นนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นก็ let's
เก้าพันไอ้เหี้ย
go
อยากได้บีนมากอยากได้พาสมาติก
เหมือนนี้เนี่ยเหมือนพริกอะตอนมาแรกๆอะที่กูบอกอะ
มึงก็ออนดูตลอดทั้งวันอะ
รู้จักมันมันเป็นระดับที่น่าจะสวยน่าดูเลยพาร์มาติกเนี่ย
แต่อันนี้บ้านบ้านใครเนี่ยฮะมันติดอันนี้เยอะหลังด้านซ้ายมือ
ไม่เห็นวะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือใคร
เอ้ยขวาขวามือเรา
ขวามือเอง
วะ
มองมองมองจากหน้าบ้าน
มันยิงอยู่ไหนวะ
มองจากหน้าบ้าน ขวามือ
ไอ้ภูมิมันอยู่ไหนเหอะ
นั่นดิ
หน้าบ้านตัวเองขวามือ
หน้าบ้านภูมิ
อากิโตะ
ขวามือไม่มีใครเลยนะมาอีกแล้ว
บ้านเอง
ว้าว
เฮ้ยดิโก้เนี่ยบ่อยนะเนี่ย
ดิสโก้
แม่งกูวิบวับทั้งสวนแล้วเนี่ย
จาก หน้าบ้านมาขวามือก็บ้านกูดิ
เฮ้ยมันมันมันมาแจกผู้เล่นอย่างเดียวเลยนี่หว่าตอนนี้
หน้าบ้านขวา
ไม่คือเราเข้าใจว่าเกมกำลังจะปิดแล้วไง
ไอโอมาแล
เลยเหรอ้ดีโออัปเดตมาดีมาก
ว
โอริโอ
สวยด้วย
เกมกำลังจะปิดแล้วเนี่ย แจกอะไรเยอะแยะเลย
แม่งแจกเยอะแยะเลย
หอมไม่เท่า
เฮียของ
ไอ้เหี้ย
ตอน
ติดของ ของติดอย่างดีอ่ะเฮีย
สรุป สรุปตากุลายเหี้ยเห็นเห็นต้นมะพร้าวเต้น
เหี้ย
เป็น
เฮ้ยแต่ว่า Celestial แม่งติดอย่างดีอ่ะพวกมึงพวกมึงติด
โอ้โอ้วิบวับทั้งสวนแล้ว
Celestial กันปะ
อืมไม่ติดแล้วกัน
อะไรคืออะไรคือนับเวลา ใครนับเวลา
พวกมึงติด Celestial กันปะ
กลมกลมกลม
ไม่รู้
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรเวลานับเวลาอะไร ของใครอะ
Celestial อะดาวตกอ่ะดาวตกอ่ะไอ้เฮียเมื่อกี้ของกูอ่ะไอ้ดอกดอกไอ้ดอก Moon Blossom กูขายได้สองร้อยกว่าล้านของของติดโคตรดีอ่ะแต่ว่าถ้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 าติดเยอะอ่ะ
ของกูติด
มันมันอาจจะอย่างนี้จนอัปเดตใหม่เลยก็ได้มันอาจจะอยู่อย่างนี้จนอัปเดตใหม่เลยก็ได้
ของโคตรดี
บานาน่าระดับ
โอ้วิบวับแล้วสามอัน
ไว้มูลลิต
ตอนนี้วิบวับสามอัน
ดูยันอะ
เอ้ย เดี๋ยวนะ เห็ด
มองไม่เห็นตายอ่ะ
เห็ด
เฮ้ย
ไม่ใช่มะม่วงนี่หว่า
ไอ ไอออม
หืม
มึงอ่านดีว่าไอ เม่นเม่นแดงอะทำอะไรได้วะ
ได้เลย
เดี๋ยวกูดูให้ดูให้
มันก็ดีมันก็แค่ดีกว่าเดิม
วิว เม่นแดง เออ เออ ใช่ มันแค่ดีกว่าเดิม
มันจะเอ่อมันนั่นแหละมันก็จะเก็ตโบนัสทำให้แบบ ไซส์เพิ่ม คูณสองแล้วก็
ว้าว
เฮ้ย
ทำให้
พ่อมึงอะ
อะไรวะ
ลิงต้นไผ่
วะ หึวาลิสคือเฮียอะไรวะ
มันไม่มันไม่ได้เดินทะลุต้นไม้อะมัน
วาเลียน
ก็ติด
วาเลน
มันเดิน
วาวาโล
คืออะไรวะ
ปีนขึ้นไปเลยอะ
แรนต์ไง
วาเลียน
มันคืออะไรวะโบนัสเนี่ย
วาโลแรนต์ไง
วาเลนโบนัส
มันมีมันมีเสียงเหมือนซอมบี้ด้วย
คือมันจะไปติดวาโลแรนต์
โอ้ยไม่กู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 ได้โคตรกูได้โคตรแบมบูมาแล้วมาดูดิ
ไหนวะ อย่าบอกปลูกจนได้โคตรเสาหลักบ้านนะ
มัน <laughs>
อืม
ใหญ่กว่า
หลักเมืองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็ดติดดิสโก้
ว่าใหญ่ดิเหี้ย
จริงปะเนี่ย
เออของกูว่าติด
โอ้ย
มันเราไม่ติดเหรอ เราติดแต่มะม่วง
เห็ดติดดิสโก้ แต่ไม่ติดไอ้นี่ว่ะดาวตก ดาวตกมันติดแค่หน้าบ้านเอ้ยอย่างน้อยแม่งติดไอ้นี่ว่ะไอ้ ไอ้ติดปะวะ
โหอย่างสูงอ่ะ <coughs> ไผ่วงสะท้อนกูอย่างสูงอ่ะ
มึง
โอ้ไผ่พงศธรคุย
เนี่ยกูหาในกระเป๋ากูอ่ะได้อะไร
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้มาก็
ดีดีดีแล้วดีแล้ว ดึงดึงดูดู
ตึงตึงตึงโอ้ฟังจนเอียนอ่ะ
ดู
ไอ้แกสมาแกะจะว่าแจกสภาพมีขึ้นขึ้นมา sorry we are close
เอาหายอะ
อ๋อเอ้ยอ๋อตัวตุ่นลงไปเอานึกว่าอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกว่า เขาว่าขึ้นมาเสียใจด้วยเกมนี้ถูกปิดลงแล้ว
โอ้ขายได้ห้าล้านพ่อมึงได้นิดเดียว
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วไอ้ตู้น้ำจะรียังไงวะตู้อ่ะ
เราว่ารีทุกหนึ่งชั่วโมงเวลา
เอ้ยน้องมาที่เบื่อกูได้ lightsaber แดงมาแล้ว
เฮ้ย ขายมันขายรอบใหม่อยู่เนี่ย
ฮะ เออว่ะมีรอบใหม่ด้วย เนี่ยขายละ
เออเออเหี้ยเอ้ย
สตาร์สตาร์โคเตอร์ มูนมูนซีซีด
มูน มูนเมลอนสี ที่อันละห้าแสนก็เอา
เลียน
บา
เรื่องอยู่
การ์เด้นรี
นาน่าซื้อมาซื้อมาอีกสำรอง
รีโทแบ็ค
สตาร์คอลเลอร์
อันนี้นะ ติดดาวตกให้
อะไรจะเรียกเซเลเทียล
แปลว่ามันมันน่าจะรีพร้อมกับตู้ทั่วไปแหละเราว่า
หรืออะไร
ใช่เหรอมันก็มันก็จะแจก
ไอ้เหี้ยนี่กูต้องซื้ออีกไหมเนี่ย
มันก็จะแจกเกินเปล่าอย่างนั้นอ่ะ
เอากำมันลีมัน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันรีไปสามสี่ครั้งแล้วนะมันถึงมาอีกรอบอ่ะทุกยี่สิบนาทีเปล่า
เอออาจจะใช่
มดนี่ช่วยช่วยอะไร
มด
มดช่วยอะไร
มดอ่ะมันน่าจะช่วย
ให้ดูกูครับ
มด
เน้น
อ้าว
มัน
มันจะเน้นทำไม
เออเออกูไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้ว
ไม่ไม่ มันมันน่าจะช่วยเกี่ยวกับไอ้พวก
ไปครับเอฟ
ช่วยช่วยเลี้ยงดูมึงตอนเด็กอะ
ทำให้ผลไม้ใหญ่ขึ้นไอ้มดอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น
อุ้ยนี่ไงเช้าแล้ว
เตะมึงออกเลยได้ไหมไอ้เหี้ยกูมีตำแหน่งเนี่ยเตะมึงออกจากดินเลย
หยอกโอ้โหอาร์ตหยอกเล่น
นะจ๊ะรู้ไหมมดช่วยอะไร
คืออะไร
เลี้ยงดูมันตอนเด็กอะ
โอเค
โอเค
เตะไปคนนี้
โอเค
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่โอไออ
ไอ้มูนเมลอนนี่กูว่ามันทรงเดียวกับแตงโมแน่เลยวะ
ก็มันแตงโมอ่ะ
อืมก็แตงโม
อะไรห้าแสนไอ้
ก็มันแตงโมอ่ะ
ก็มันแตงโมอ่ะ
เออ
เลือดอ่ะ
มันมันอาจจะเก็บทีเดียวแล้วไม่หายก็ได้
เอ๊ะ ไม่เป็นไรวะไอ้เหี้ย
ไม่แต่นี้มันเมลอนเฉยๆนะเว้ยเมลอนที่มันเป็นลูกเขียวๆที่ไม่ใช่ watermelon
มันมันมันเมลอนเนี่ยหรอมันเมลอนแบบเมลอนอ่ะที่มันไม่ใช่
อะไร
watermelon อ่ะ
เฮ้ย
แล้วถ้าเป็นเมลอนอ่ะเมลอนเมลอนเลย
เออมันเมลอน
เอออะไรอ่ะ
กูเพก
เอ้าเอามูลหายทุกคน
มันเพิ่งรู้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมึง
กูก็บอกอยู่ไอ้เหี้ยมึงอ่ะไม่ฟัง
อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่หมายถึงร้านค้าหายไปเลยอะนะอ๋อมันมันจะมาแค่มันจะมันจะมาแค่ตอนเป็น
ใช่ กลางคืน
มืดเลย
ในนี่หรือเปล่า
กลางคืนที่มีนี่ป่ะ
มามาแค่ตอน
สุดยอดกูพูดไม่ฟังเลยขอบคุณมากเหี้ย
ตึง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 ดึงดึง
ไอไอไม่ได้ยิน
เหี้ยเบมึง
ดึงดึง
กู กูว่ากูก็บอกอยู่นะไอ้เหี้ยว่าเออเนี่ยราคามันหาย
ดึงดึง
ไอไม่ได้ยิน
เหี้ยไม่
I am so sorry
ไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินเลย
แซมโซซอรี่แซมคืออะไรวะ
บอก
แซมเป็นแฟนกับเซิร์ม
แอมแอมโซซอด้วง
ไอออมอะ ไอออมอะ
แล้วออมเป็นแฟนกับครีมมาต้นมันราคาเท่า
คือคือแบบนี่ไง thank you all so much เนี่ย
ดึง
we are code now
<laughs> คุย
เฮ้ยมึงมีโค้ดใหม่ป่ะอัปเดตเนี่ย
เฮ้ยคนและคูณเถอะคนและคูณ
เราว่าต้องมีว่ะ เราว่าต้องมี
อันและคูณ
เออคนละคูณเถอะจะปั๊มรหัสไปเลย
อะไร now we get back to work on the next update next เอ่อ
Big update
cosmetic อ๋อโอเค
อัปเดตโอ้โห อัปเดตที่หน้าอีกแล้วอัปเดตทุกอาทิตย์เลย
ใน โอ
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไง
เกมกำลังดัง
บลัดมูนสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ส่วนหายอ่ะ
ลงลงทีแบบสวนหายหายออกจากเกม
หายหายหมดเลยอ่ะ
นึงนะไอ้เหี้ยเมเทโอเนี่ยมึงเอามาทำไมไอ้เหี้ยโคตรไม่สมเหตุสมผลอะ
ไม่อาจจะนี้มันแบบเติม Robux สามารถถล่มถล่มฟาร์มคนอื่นได้
ไม่ไม่ไม่สงสัยนะ คือเกมจากเกมปลูกผักเนี่ย มีอะไรนักหนาวะเนี่ย
เอิม
เออมันเริ่ม
มันเริ่มเลอะเลือนแล้ว
แปลก
ก็ดูบิ๊กมาซื้ออะไอ้เหี้ยดูบิ๊กมา
มา มา
ทุกคน
ซื้ออะตอนแรกมันก็เป็นเกมปลูกผักอยู่แหละ
เซ เซเลเชียลคูณคูณร้อยยี่สิบ
พ่อ
เออกูบอกแล้วเซเทียไม่คูณจะเยอะอะแค่กูขายไปอะ
โอ้ ร้อยยี่เลยอะ
เงินจะเฟิร์ฟใหญ่
ๆอ่ะ โอ้แล้วลูกลูกแบบไอ้ซอมบี้มันจะมันจะเป็นยังไงวะติดติดซอมบี้น่ะ
ดูให้กูหน่อยดิ
เขาอาจจะมีแบบไอ้
มันก็จะกลายเป็นซอมบี้ออกมาเดิน
นี่เปล่ามีซอมบี้
จะกลายเป็นซอมบี้ออกมาเดินเลย
ดาวตกอุกกาบาตมีโอกาสเกิด
มาขี่
เอ
ระหว่าง
เอ้ยเดี๋ยว
เกนจ็อกกี้จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเว้ยจะเปลี่ยนนะเป็น
ไอ้อาร์ต อาร์ต มาบ้านกูหน่อยอาร์ตมาบ้านกู
เอ้ยเดี๋ยวนะ ของเราติด Celestial ป่ะที่มันหน้าตาเป็นเนี้ย
เอาบัตรกีวี
อย่าออกสีชมพูอ่ะชมพูชมพูนิดนึง
เออเนี่ยมันมีอะไรวิบวับวิบวับด้วย
ดูนี่ดิ
เออนั่นแหละเที่ยวเที่ยว
งั้นเก็บไว้ก่อน
เที่ยคือแม่งโตสุดแม่งโตได้แค่เนี้ย
ทุกหนึ่งนาที
นี่ต้นเหี้ยอะไรคูณคูณเมลอน
มันจะทำให้เอกอ๋อ
นี่
โอ้เยอะ
ไอรอน
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียกิ๊บ
โอ้ลืมดูเมลอนเราเลย เมลอน เมลอน เมลอนอะไร
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าไหนมันติดอันไหนมันไม่ติดเนี่ย
ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนบ้านกู
รดน้ำก่อน
เอฟเฟกต์กูดูจะดูยังไงวะเนี่ย
อุ้ยไอออม
ฮะ ต้นเมลอนมันได้แค่นี้จริงเหรอวะ
กูมันตัว
เออมันโตได้แค่นั้นแหละ
มันตัวนิดเดียว
โอ้โห ทำไม
เฮ้ย
ไอออม
เอ้ย กล้วยติดช็อก
ไอไอเนี่ยมันจะมาแดกกล้วยมึงแล้ว
ตัวอะไร
ไอเนี่ยไอซอมบี้ขี้ไก่เนี่ย
เฮ้ยมันมีแบบเก็บทีเดียวทั้งสวนไหมวะ
ชิคเก้นจอห์น
ซอมบี้มันแดกซอมบี้แดกกล้วยเหรอ
<laughs> ไม่ไม่
เอามันมันมันกินมันไปหยิบก็บอกแล้วว่าอันไหนขายได้แพงสุดอะอันอันไหนขายได้เยอะมันก็เพิ่มเยอะ
อันนี้คือมูลเมลอนถามจริงเป็นอย่างเงี้ยนะรอผลเกิด
คือมันต้นได้แค่นั้นจริงๆเหรอวะ
อืม
ก็ได้
ไอ้ห่ามัน
และ
รอ
ถั่วงอกเลยไอ้เหี้ย
ผลผลอาจจะสวยก็ได้
แล้วว่าก็ลูก
เปิดมาเป็นหน้า
นะครับ
เมลอนอ่ะ แล้วว่าลูกก็ลูกเมลอนอ่ะ
อ่ะกวงกอลลี่ให้เลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เทคออกมามูลลิแผ่นมาดูกันว่าได้เท่าไหร่
ฮะ เอ็ง
มึงอย่าบอกนะลูกไม่ติดอ่ะ
จะบอก เอ็งเติมเหรอโอ
แปดสิบสี่ลูน่าพอยอะไร
เปล่าไม่มีอะไร ยังจะยังจะทำภารกิจนี่อีกอะ
เอ้าก็กูโหดเดี๋ยวกูจะรีอีกรอบเลยเนี่ยขาดขาด
What are you serious คือของฉันแทบ
อ่ะครบแล้วดีกว่าเออเบื่อว่ะ
มึง
จะไม่ติดเลยทำไมของของยูถึง Oh my god so much bitch
ไอโอลีไปกี่รอบแล้ว
อันนี้ครั้งที่สามจะรีได้เนี่ยขาดอีก
เนี่ยมูมูลิตกูจะรู้มูลิตกูไม่รู้ว่ากูติดหรือไม่เนี่ยไอ้
ขาดอีกสิบหกแต้มเอง
เฮ้ยไอ้ถ้าเราเราวางแบบสัตว์ที่มันเหมือนกันมันจะ
เหี้ย
stack กันไหม
เฮ้ย
สแต็ก
นี่ไง
stack เหรอดี
เออ It's raining taco
บัตรลิส
ใจ
อุ้ย มัชรูมติด
จ๋าได้ยินไหม เสียง
บลัดลิสอ่ะมันมันเหมือนจะได้พอยเยอะกว่าปะได้ดู
นอน
อ่ะมาติดถ้าเอาบัตรบัตรแลกกันได้ด้วยเหรอ
นอน
บัตรแรกได้เหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ดิบัตรบัตรบัตรมูลก็บัตรมูลบัตรลิตก็บัตรลิต
เอาก็กูแลกได้อะมึงมีปัญหาเปล่า
เยี่ยว เฮ้ยจริงเหรอ
เออแลกได้เฮียเออใช่ใช่ใช่แค่
เอา
แค่ไอ อะไรวะ
มันจะได้แต้มเยอะกว่าด้วย
ข้าวโพดอะได้ ข้าวโพดได้แปดแต้มเลย แค่ข้าวโพดอะ
เออ